ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Triumph แบรนด์มอเตอร์ไซค์ชื่อดังของอังกฤษ ซึ่งในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาสามารถแซงขึ้นหน้า BMW และ Ducati ได้อย่างสวยงาม ด้วยยอดขายที่ทะลุทะลวงอย่างที่หลายคนคาดไม่ถึง ในปีนี้ครับที่งาน Motor Expo สองพันสิบเจ็ด ปรากฏว่า Triumph นั้นทำยอดจับจองได้เพียง สามร้อยเก้าสิบหก คัน น้อยกว่าปีที่แล้วที่ทำได้ สี่ร้อยแปดสิบแปด คัน โดยมีการแนะนำรุ่นใหม่ สาม รุ่นในงานครั้งนี้ก็คือ Bonneville Bobber Black คันนี้ครับ เปิดราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาท โดย Triumph ได้มีการเปิดตัวก่อนหน้านี้กับสื่อมวลชน วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา เปิดตัวพร้อมกันกับรุ่น Bonneville Speedmaster โดยเจ้า Bonneville Bobber Black คันนี้นะครับ โดดเด่นด้วยสีดำด้านทั้งคัน เบาะนั่งเดี่ยว เครื่องยนต์นะครับ สองสูบเรียง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี Single Overhead Camshaft แปด วาล์ว มีหม้อน้ำระบายความร้อน แรงม้าสูงสุด เจ็ดสิบหก พี เอส ที่ หกพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยหก นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที หัวฉีดนะครับ แต่ว่าดูเหมือนเป็นคาร์บูเรเตอร์ ซึ่งเป็นความตั้งใจของ Triumph ที่ต้องการออกแบบให้หัวฉีดนั้นดูแล้วมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับความคลาสสิกแบบคาร์บูเรเตอร์รุ่นเก่าๆนั่นเอง โดยจุดแตกต่างของ Bonneville Bobber Black ในครั้งนี้ก็คือการมี Cruise Control นะครับ วงล้อหน้า สิบหก นิ้ว เดิมมี สิบเก้า นิ้วของรุ่น Bobber ธรรมดา คาลิปเปอร์เบรกของ Brembo พร้อมกับดิสเบรกหน้าคู่ และไฟหน้าแบบ แอล อี ดี รวมถึงโช้คหน้าเป็นแบบ telescopic ที่มีขนาดแกนใหญ่ถึง สี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรของ Showa ของเดิมอยู่เพียงแค่ สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรเท่านั้นเองครับ รุ่นที่ สอง ที่มีการเปิดตัวในงานครั้งนี้ก็คือเจ้า Bonneville Speedmaster คันนี้นี่เอง มันคือสปอร์ตคลาสสิกอีกรูปแบบหนึ่งที่มีความแตกต่างจาก Bobber Black และ Bobber ธรรมดาก็คือเรื่องของตาโลโก้ Triumph แบบตัวนูน รวมถึงมีการเสริมบาร์ท้ายและเบาะนั่งคู่นะครับให้แตกต่างจาก Bobber ธรรมดา ให้ความโดดเด่นและเหมาะกับการใช้งานที่มีผู้ซ้อนท้าย เพราะฉะนั้นนะครับความแตกต่างก็คือเรื่องของเบาะนั่งนี่เอง จุดเด่นของเจ้า Bobber Black หรือว่า Speedmaster นั้นก็คือเรื่องของโครงสร้างตัวถังท่อเหล็กกลม ที่ดูแล้วเหมือนกับโครงหลังแข็งนะครับแต่ว่ามีการซ่อนช่องหลังไว้ที่ใต้เบาะนั่งนับเป็นความคลาสสิกอย่างแท้จริงของแบรนด์มอเตอร์ไซค์ชื่อดังจากอังกฤษในครั้งนี้ เครื่องยนต์เป็นแบบ สอง สูบเรียง Single Overhead Camshaft แปด วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดนะครับแต่ดูเหมือนเป็นคาร์บูเรเตอร์ ปริมาตรอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เจ็ดสิบหก แรงม้าที่ หกพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาที เท่ากันกับ Bobber Black ทั้ง สอง รุ่นนะครับมี Ride by Wire สองโหมดขับขี่ก็คือ Road และก็ Rain รุ่นใหม่นี้มี Traction Control และก็ เอ บี เอส รุ่นล่าสุด รวมถึง Cruise Control ด้วย และนี่ก็คือ สอง รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Triumph ในงาน Motor Expo สองพันสิบเจ็ด ครับ